น้อมกราบท่านเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานครับเชิญครับอาการภายในจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการภายในจิตของข้าพเจ้ารอบของเมื่อคืนเจ้าค่ะ ช่วงแรกก็จะดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมค่ะเพื่อดับองค์ นิวรณ์ห้าที่เขามีอยู่ค่ะให้สงบลงไปค่ะ องค์นิวรณ์ห้าก็จะมีองค์กามฉันทานิวรณ์ พยาบาทานิวรณ์ทินมิทานิวรณ์อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ค่ะ เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรม อย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกจนเขาบริบูรณ์แล้วค่ะค่อยเจริญองค์ธรรม องค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ค่ะตามลำดับ ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง องค์นิวรณ์ห้าที่เขามีอยู่ก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็ค่อยๆสงบลงไปค่ะ พอองค์นิวรณ์ห้าสงบลงไปแล้วค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์วิตกวิจารค่ะองค์วิตกวิจาร พอเกิดขึ้นข้าพเจ้าก็ดับผัสสะอย่างเดียวค่ะก็สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะองค์วิตกวิจารที่ตอนแรกเยอะๆก็ค่อยๆน้อยลงเบาบางลงแล้วก็สงบลงไปค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตแล้วก็เข้ามาสิงกายผมค่ะช่วงแรกก็จะเป็นอาการ ปวดหัวค่ะพอปวด หัวเขาก็ปวดมากขึ้นปวดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นอาการ ของเวทนาที่ปวดแล้วก็มีองค์ตัณหาที่คอยกระซิบ เขาก็ทำงานแต่ว่าที่ปวดอยู่เนี่ยข้าพเจ้าสามารถทนได้ค่ะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมแล้วก็ไม่ไป เพ่งกับที่ปวดค่ะ พอเวลาปวด องค์ตัณหาที่คอยกระซิบเขาก็จะ ทำงานเขาก็จะปรุงให้มี การส่งให้มีการ สมาธิเคลื่อนอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็ไม่ไปตามกับอาการนั้นๆค่ะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมแล้วก็กำหนดไว้ที่ปลายจมูกค่ะ เขาจะปวดก็ปล่อยให้เขาปวดไปเลยอย่างนี้ค่ะ พอองค์เวทนาองค์ปวดตรงนี้ค่ะเขาทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเขาก็ เปลี่ยน มาทำให้มีอาการ หลับกลางอากาศ วูบหลับโดยไม่รู้ตัวแต่ว่าเกิดแค่ ครั้งเดียวค่ะแล้วเขาก็ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ไว้ได้ก็มีกำลังก็ไม่วูบไม่หลับนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วองค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็มีการทำงานอยู่อย่างนั้นนะคะข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อไม่สนใจค่ะ ประคองความเพียรเอาไว้เจริญมรรควิธีสี่ของธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วอีกแป๊บหนึ่งค่ะนาฬิกาเขาก็ดังมากๆค่ะแต่ว่าข้างในเขาก็ไม่สะดุ้งไม่อะไรค่ะก็ กำหนดออกจากสมาธิน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ โดยรวมก็ถือว่ากำลังสร้างกำลังสร้างอินทรีย์ขึ้นมา เพื่อจะ เผด็จศึก นะครับในส่วนของผัสสะ เวทนาตัณหาอุปทาน ภพชาติ ก็ยังเหลืออยู่นิดนึง นะครับก็ไม่เยอะแล้ว นั้นถ้ายังไม่ทอดทิ้งธุระพระองค์ ยังมีความบักบั่นภาคเพียร ยังมีขันติบารมีก็จะผ่านทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับรู้ทีละนิดรู้ตามขั้นตอน รู้ตามวิชาพระองค์ เพราะนั้นวิชาของปฐมฌานก็จะเริ่มแจ้งขึ้นรู้แจ้งขึ้นแจ้งขึ้นรู้แจ้งขึ้นแจ้งขึ้นรู้แจ้งขึ้นภายใน เห็นไหมในภายในซึ่งเป็นอาการของ จิต นะครับในภายในก็จะเริ่มรู้วิชาปฐมฌาน นะครับวิชาที่พระองค์ทรงให้ไว้ นะครับถ้า ยังไม่รู้วิชาพระองค์ ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านอาการทางจิต อาการภายในจิต ขอประมาท่าน นั้นอาการภายในจิตที่แสดง นะครับ ก็จะต้องรู้เป็นลำดับเข้าใจเป็นลำดับ เมื่อเข้าใจเป็นลำดับรู้เป็นลำดับ นะครับ ก็จะส่งผล นะครับส่งผลให้ท่าน ผู้เดินมรรค นะครับผู้ที่มีวิชาทั้งหลายแหละ ก็ได้รับธรรมอย่างถูกต้อง เมื่อได้รับธรรมอย่างถูกต้อง นะวิชาของปฐมฌานซึ่งเป็นพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับ สัญญา ก็จะเริ่มปรากฏการเกิดให้เข้าใจลึกซึ้ง ว่าทุกอย่างต้องเดินด้วย สภาวะที่เป็นเหตุ ปัจจัย นะครับแล้วก็เหตุที่จะไปดับปัจจัยที่เกิดขึ้นและเหตุทั้งหมดมาจากสัญญาองค์จึงเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ องค์ของสัญญาก็จะมีของเวทนาด้วย เพราะเวทนาเป็นสภาวะระดับธรรมชั้นสูง นะเพราะนั้นในธรรมของระดับของ ยังไม่ถึงวิชาพระสัตบุรุษพระองค์ก็จะใช้แค่เหตุเกิด และเหตุดับสัญญาเพิ่งเป็นวิชานี้ในของปฐมฌาน นั้นจึงต้องผ่านองค์ธรรมของวิชาที่เป็น นะครับซึ่งเป็นวิชาของ พระสูตรอนุบุพนิโรธสูตรก็มาเรียนรู้ ในวิชาของพระองค์ในอนุบุพนิโรธสูตรมีกี่วิชาอะไรบ้างนะครับก็ค่อยๆเรียนรู้จึงเกิดวิตกวิจารเกิดขึ้น นะครับแล้วก็มาเรียนรู้วิชาตติยฌานซึ่งเป็นองค์ฌานของชั้นที่3ซึ่งเป็นวิชาปัญจลสูตรซึ่งเป็นโอกาส ที่แค่ที่สามารถที่จะเข้าไปบรรลุธรรมได้เพียงนิดเดียว อย่างนั้นเพียงนิดเดียวนะแต่ต้องสร้างกำลังขึ้นมาสร้างกำลังมาแล้วเข้าไปในโอกาสนี้ เพราะนั้นเราจึงจะมีโอกาสเพียงนิดเดียวในวิชาของปัญจลสูตร แต่ก็บรรลุธรรมได้ เมื่อผ่านปัญจลสูตรในวิชาพระองค์ที่ให้ไว้ก็จะเข้าสู่วิชา อังคิกสูตรซึ่งเป็นการรวมสมาธิทั้งหมด นะครับเมื่อรวมได้จะเกิดสุขนะ เห็นไหมเกิดสุขแล้ว เพราะฉะนั้นในองค์ธรรมของพระองค์จึงตรัสไว้เนี่ยมีทั้งนิวรณ์ห้าคือวิชาที่หนึ่งวิชาของปฐมฌาน วิชาของเหตุเกิดและเหตุดับสัญญา นะครับองค์ที่สองก็วิชาทุติยฌานนะครับเป็นวิชาพระสูตรของอนุบุพพนิโรธสูตร นะครับวิชาที่สามก็วิชาตติยฌานซึ่งเป็นวิชาของพระสูตรปัญจลสูตร เห็นไหมครับแล้วก็วิชาที่สี่ก็วิชาจตุตฌานซึ่งเป็นวิชาของพระสูตรอังคิกสูตรซึ่งทั้งสี่วิชามีความเกี่ยวดองเกี่ยวข้องกันหมดเลย ถ้าขาดวิชาใดวิชาหนึ่งก็บรรลุธรรมไม่ได้ เพราะนั้นจึงต้องมารู้อาการภายในจิต เห็นไหมอาการภายในจิต ของแต่ละวิชา เมื่อท่านได้ทั้งหมดแล้วจึงรวบรวมเข้ามาเป็น วิชาจตุตฌานแล้วถึงจะเข้าไปสู่วิชาที่สูงขึ้นเช่นอากาสานัญจายนะวิญญาณัญจากินจานะเนวสัญญานาสัญญาสัญญาเวทนาซึ่งเป็นวิชาในระดับสูง นะครับในระดับของพระสัตบุรุษ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องเรียนรู้ด้วยความเข้าใจถ้า1 2 3 4ไม่ได้5 6 7 8 9อย่าไปหวัง ไม่มีทางไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เพราะฉะนั้นวิชาขององค์จึง ได้ระบุไว้แล้วได้ มีในพระไตรปิฎก นะครับได้ทรงแสดงธรรมไว้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นท่านกำลังเป็นผู้ที่จะเข้ามาสู่ระดับ นะครับวิชาแต่ละวิชาแต่ละวิชาอย่างสมบูรณ์นะครับก็ให้ ต่อสู้ต่อนะครับอย่าย่อท้ออย่าทอดทิ้งธุระให้มีความเพียร นะครับต่อสู้ต่อไป นะครับจงบักบั่นสู้ให้ได้ นะครับก็จะเกิดผลโดยไม่ต้องหวังผล นะครับเพราะเป็นเหตุปัจจัยเมื่อท่านทำถูกต้องแล้วทำดีแล้วทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทางทั้งหลายให้บริบูรณ์ ในองค์วิชาแต่ละวิชาแต่ละวิชาแต่ละวิชา พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เอาแล้วนะมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
ดีขึ้นหรือยังล่ะอาการป่วยของเรา
อาการป่วย ใกล้จะหายเป็น 100% แล้วค่ะ
ใกล้จะหาย
95% แล้วค่ะ
ถือว่าดีมากเพราะนั้นเมื่ออาการป่วยเขาหายเจ็บหายป่วยได้สภาวะทางธรรมก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งเพราะตอนนี้สภาวะทางธรรมก็ ควบคุมระบบทั้งระบบอยู่ นะครับนั้นก็อย่าให้ทอดทิ้งธุระตรงนี้นะครับเมื่อมีการวาง ใช่ไหมด้วยสภาวะของนิพพิทาญาณเขาจะเกิดขึ้นเองไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะไม่เกิด เมื่อเขาถึงเวลาเขาจะเกิดเขาขึ้นเองมาเองนะครับเกิดขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นไปอยากไม่ได้ไปจ้องดูเฝ้าดูไม่ได้มันเป็นการใส่ตัวตนทันที นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจดีขึ้นแล้วว่าการที่เราไม่ใช่การดับผัสสะเป็นการที่เราจะมากำหนดรอยหน้ารอยตาไปวันๆเห็นไหมครับเมื่อเรากำหนดถูกต้องปุ๊บเขาจะเกิดผลเอง เพราะฉะนั้นการกำหนดจึงใช้เวลามาก ไม่ใช่อยู่ดีจะทำได้ภายใน5 วัน 10 วันเดือน2 เดือน 3 เดือนไม่มีทางไม่ใช่ฐานะ นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับที่ท่านขับรถที่อธิบายฟัง ช่วงแรกนะ ก็จะต้องหูเพ่งพินิจ ขับด้วยความตั้งใจใช่ไหมทั้งมือทั้งแขนทั้งขาทั้งลูกตา มีสัมปชัญญะตลอดแต่เมื่อเกิดความชำนาญแล้วรู้แล้วว่าจะทำยังไง เขาก็สามารถที่จะคุยได้พูดได้โต้ตอบได้ นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ท่านก็กำลังเดินทางนะครับเป็นการเดินทางไกลเพื่อจะเข้าไปข้ามไปฝั่งโน้น นะครับ เอาแล้วนะถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรค ในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ